สวัสดีค่ะพ่อมนค่ะ
สวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพ่อมนในงวดนี้เนาะค่ะพ่อมนนี่ว่าฝันแล้ว
อืม
ฝันเมื่อไรคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ว่าสั่น สดสดหอนหอนๆเนาะค่ะ มาตามคุณพ่อมื้อนี้วันที่ สิบ ค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อฝันแนวใดนอ
ฝันเห็นลูกขี่รถ อีเก๋งคันอยู่เฮียนนี่นะ
ค่ะ
เพิ่นขี่รถบานกัน ขี่รถเมียหน้าเพิ่นว่า สิเมียอันหาหน่อไม้เพิ่นว่า
อืม
พอแม่น้ำแน่ เพิ่นขี่ออกจากเฮียนน่ะ อัน ไปหอดทาง อัน ให้พอเมื่อน้ำแน่ ว่า ขอเมื่อน้ำเพิ่นน่ะ
ค่ะ
โอ้ยจักสิเมื่อเฮ็ดหยังว่าซั่น
อืม
ทางดูเพิ่นว่า อยู่เฮียนนั่นนะพอบ่ต้องเมื่อน้ำดอกดูเพิ่นว่าเนี่ยนะ
ค่ะ
เมื่อแหมพอก็อยากเมื่อเบื้องหน้าคือกันว่า เพิ่นว่าไม่เอาหน่อไม้อยู่หน้าเพิ่นว่า
อืม
ผู้รู้ เพิ่นก็ เปิดกระจกลง ขึ้นรถแล้วเพิ่นบัดน่ะเพิ่นว่ารถเก๋ง
ค่ะ
รถเก๋งนี่นะอีดำอีดำปืนอยู่เฮียนนี่นะ
อืม ค่ะ
ขี่ไปขี่ไปแล้ว คือคนขับรถบ่เป็นนี่ บ้านนี้ พ่อก็ได้ว่าโอ้ยพอจะย่างเอาดอกนี่ขี่รถเต้นไปคือกบนี่
ค่ะ
พอได้ว่าเนี่ย พอจะอาขอย่าง ขอย่างบานนี่ย่างเอาบานนี่เพิ่นว่า อัน สิไม่ถ่ายอยู่หน้าเด้อ
อืม
ทางดูเพิ่นว่าเออว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นก็ขี่รถ เมื่อก่อนพอ พ่อก็ย่างเอา
ค่ะ
ย่างนำทาง ว่าท่านหอดหน้าซ้ำบาน เห็น อัน คนผู้ชายผู้หนึ่งว่านั้น ซ้ำกลางคน
ค่ะ
ไปเอ้อพ่อใหญ่ว่าซั่น โอ้สิเมื่อหน้า น้ำลูกลูกขี่รถเมื่อก่อนแล้ว
ค่ะ
เมื่อก่อนนะไปยังคือยังโอ้ยลูกมันขับรถติ่นคือกบ ก็ได้บ่จะขี่น้ำลูกย่านมันตก
อืม
ย่านมันตกน้ำทางนะ มันมันมันขี่รถ เต้นไปคือกบคือมันหอเอานี่มันมันขี่รถเร็ว
ค่ะ
เร็วไปน้ำดูเลยสิย่างเอาว่า
ค่ะ
บานนี้ เอา ย่างกับย่างเขาใหญ่เอ้ยว่าซั่นเท่านั้นว่า
ค่ะ
บานบานผู้ดี ไม่เอาหน้า กระดัง แบแบลงอันนั้นวันนั้นนะวันทางเก่านั่นนะเสียนเก่าก็ด้วย ทางก็เสียนเก่า
ค่ะ
บานนี้ ไปล้มหลุมบานนี้ ล้มหลุมอัน อันคลองน้ำลมหลุมตกบึ้มลงเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
ลมหลุมก็เลยอันอันเสด็จขึ้นมัน
อืม ก็เลยหูเมื่อ
เออก็เลยหุ่มเมียไปตกหลุม
อืม
ตกหลุมอันนั้นห้องห้องน้ำก็เลยมันเป็นบึ๊บจังซั่น
ค่ะ อืม
ลมลมหลุมลมหลุมมันก็เลยหุ่มเมีย
ค่ะ
ก็เลยบ่ทันได้หอดหน้าบ่ทันได้เข้าไปหน้า
อืม เพิ่นเขาหน้าซ้ำหูเมื่อก่อนเนาะค่ะ
เออมันก็เลยหุ่มเมีย
ค่ะ คุณพ่อจำเลขทะเบียนรถได้บ่คุณพ่อ
จำได้
เลขตัวไหนคุณพ่อ
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ดเป็นเลขทะเบียนรถที่คุณพ่อฝันว่าลูกขับแม่นบ่คะ
เออ
ลูกขับแล้วคุณพ่อก็ได้ไปนั่งนำ
เออ
แล้วก็กระโดดโด่งโด่งโด่งเลยบอกคุณพ่อ
เออมันเต้นใครคือกบ
อืม ในความ
ย่านตกย่านตกรถ
ในความฝันเนาะในความฝันอย่าตกรถ
เออ อันตกรถ
รถนี่ไปเร็วบ่คุณพ่อ
มันเร็วมันเป็นคือหอเอานี่
เป็นคือหอเอาเนาะค่ะ
กระโดด
จำอายุลูกชายได้บ่
ก็ได้ขอลง
จำได้บ่อายุลูกชาย
บ่ว่าจำบ่ได้
จำ จำบ่ได้เนาะค่ะ
จำบ่ได้อืม
อายุลูกชายนี่จำบ่ได้ว่าเท่าใดเนาะค่ะต้องไปถามคุณแม่เบิ่งเนาะค่ะ
อืม
เดี๋ยวแอดตามข้อมูลให้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้อายุให้คอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะค่ะ คุณพ่อพ่อสีผ้าไปเบิ่งได้บ่
ได้
ว่าเลขทะเบียนรถคันใด
คันอีดำ
คันอีดำเอิ้นอีดำแม่นบ่คะ
เออ เออ
เอิ้นอีดำเพราะว่า
เออ
เป็นรถเก๋งเนาะ
รถเก๋งคันอีดำนะ
เป็นรถเก๋งคันอีดำเนาะค่ะ ถ้าคุณพ่อให้เลขนี่คุณพ่อสิให้เลข ทะเบียนรถเก๋งนี่แม่นบ่
เออนี่นะ
อันนี้เป็นเลขที่คุณพ่อบอกมาเนาะ
เออ
อ่ะคุณพ่อโชว์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นเบิ่งหน่อยค่ะ นี่เป็นแนวทางของพ่อมนเนาะค่ะ เพิ่นให้มาเลขทะเบียนรถเพิ่นเพิ่นฝันเกี่ยวเนาะค่ะว่าลูกนี่ได้มาขับรถเพิ่นว่า ลูกชายนี่อยู่ไสคุณพ่อ
อยู่กรุงเทพ
ทำงานอยู่กรุงเทพแม่นบ่
เออ
แต่ว่าฝันว่ามาขับรถอยู่เฮือนนี่
เออ
เนาะค่ะรถเก๋งเพิ่นว่าค่ะ เลขทะเบียนห้าศูนย์สามเจ็ดเพิ่นว่าค่ะ เป็นเลขทะเบียนที่ฝันเห็นฝันเกี่ยวเนาะค่ะ เลขทะเบียนรถคันนี้ห้าศูนย์สามเจ็ดห้าศูนย์นี่ออกไปแล้วงวดว่าหันเป็นบ่คุณพ่อ
เออ
ออกไปแล้วให้โชคไปแล้วเนาะค่ะห้าศูนย์เนาะค่ะเหลืองวดนี้เนาะค่ะงวดนี้นี่ คุณพ่อให้มาศูนย์สามเจ็ดเนาะค่ะเลขสามโตวเนาะค่ะ
อืม
สองตัวนี่ก็คือสามเจ็ดแม่นบ่เน้นๆคุณพ่อ
เออ
ค่ะสองตัวนี่สามเจ็ดนอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมตัดกับหมุนเอาเนาะค่ะมากตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะในจำนวนสี่ตัวนี้เนาะค่ะแต่นี่เป็นแนวทางของพ่อมุ่นเพิ่นให้มาเนาะค่ะ คุณพ่อพาไปเบิงรถเก๋งในใดบ่คะ
ได้
ไปไปเบิงรถเก๋งพร้อมๆกันเนาะค่ะ
เออ
นี่ ท่านผู้ชม
นี่
มาเพิ่นว่า
นี่
ไปเบิงรถเก๋งเพิ่นเนาะค่ะ
นี่ นี่
นี่เพิ่นว่าค่ะ เลขทะเบียนกยห้า ศูนย์สามเจ็ดอุบลราชธานีเนาะค่ะเป็นเลขทะเบียนรถ
เออ
ที่เพิ่นฝันเกี่ยวเนาะค่ะงวดว่างหันก็ให้โชคแล้วตรงๆเลยก็คือห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชมห้าศูนย์เนาะค่ะงวดนี้เนาะค่ะ บ่ฮู้ว่าสิมา ศูนย์สามหรือว่าสามเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
อย่าลืมตัดกับหมุนเอาเด้อค่ะ หรืออาจจะเป็นห้าเจ็ดก็เป็นไปได้เนาะกับบ่แน่เนาะคุณพ่อเนาะเพราะว่าคุณพ่อฝันเกี่ยวเนาะค่ะฝันเกี่ยวส่วนมากถ้าฝันเกี่ยวมันมากมากค่ะท่านผู้ชมแล้วก็งวดว่างหันก็ให้โชคไปแล้วตัวนาเนาะค่ะห้าศูนย์เนาะค่ะงวดนี้ บ่แน่เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
อาจสิมาตัวหลังก็เป็นไปได้เนาะคุณพ่อเนาะ บ่แน่เนาะค่ะ
มาแล้ว
สามตัวเพิ่นให้มากก็คือศูนย์สามเจ็ดเนาะค่ะเลขสามตัว
ให้ท้ายให้ท้ายไว้ยักหมดนี่
สองตัวก็คือสามเจ็ดเนาะค่ะคุณพ่อให้มาเนาะค่ะ
ให้ท้ายไว้ยักหมดนี่
ค่ะให้ถ่ายไปจักคุณพ่อคะอันอันนั่งก่อนแป๊บนึงค่ะโอ้ยคุณพ่อคือฝ่าวแท้นอฝ่าวไปไสนอนี่นอ
เบิ่งมวย
โอ้คุณพ่อสิฝ่าวไปเบิ่งมวยว่าสั่นท่านผู้ชมโอ้ยเนาะค่ะรบกวนเวลาสักครู่หนึ่งเนาะค่ะคุณพ่อเนาะ คุณพ่อเป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชมขอรบกวนเวลาสักครู่หนึ่งเนาะค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่
มีซ้ำนี่บ่คะ
มีเท่านี้ละ
อืมได้ยินข่าวว่างวดบ่หันนี่ได้โชคใหญ่แม่นบ่คุณพ่อ
อืม
ได้โชคใหญ่ได้น้ำคันนี่แม่นบ่คุณพ่อ
นี่ขั้นนี้ละ
อืมห้าศูนย์นี่แม่นบ่คะ
อืม
อืมค่ะถือกันเบิดเฮือนแม่นบ่คุณพ่อ
ถือกันบัดเที่ยง
โอ้ยค่ะงวดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเนาะค่ะได้โชคได้ลาภกับพ่อมนเนาะค่ะสุขูสุคนค่ะเพราะว่าคุณพ่อนี่บ่แพงตัวเลขเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ ฝันกะมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะก็ขอให้ได้โชคใหญ่กับพ่อมนในงวดนี้ค่ะขอบคุณพ่อมนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ